สวัสดีครับ ผมเป้รถกระบะเกรดเอนะครับนี่ครับล้างสปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันก่อนตอนถ่ายไปนะครับ ยังไม่ได้ล้างไม่สปานะครับ อันนี้ก็ล้างสปา ลงแว็กให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยสภาพใหม่กริบเลยเห็นไหมครับ สภาพใหม่กริบเลยนะครับ ได้สีส้มนะครับ ชุดแต่ง TRD เดิมแท้โรงงานสวยๆแบบนี้นะครับ เรียกว่านะครับเป็นรถที่หายากนะเพราะตัวนี้เป็นตัว TRD นะครับ ชุดแต่ง TRD เดิมแท้โรงงานนะครับ สภาพสวยเดิมไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับ สีนี้หล่อดูดีมีเอกลักษณ์นะครับ แม็กก็ TRD เดิมแท้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบรถนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่า ไม่ถึง 90,000 โลนะครับ ไมล์หลักหมื่น ราคาแค่ 439,000 นะครับ ราคาดีราคาโดน ออปชั่นให้มาคุ้มมากๆนะครับ และตัวนี้นะครับ รถปี 17 นะ ปี 17 นะครับ สภาพสวยกริบผ่อน 7,800 บาทตลอดสัญญานะครับ จะเต็มได้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้เตรียมกดไลค์กดแชร์แล้วโทรหาเป้เบอร์ด้านล่างนะครับ 094-789-4848 ได้เลยครับ ให้ดูอย่างแรกครับไฟหน้าของเขานะครับ ตัวนี้ได้ไฟหน้าเป็น multi-reflector ใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้หล่อดูดีมีเอกลักษณ์นะครับ กระจังหน้าจะได้มาเป็น 3 ชั้นโครเมียมนะครับ ตัดกับตัว Kevlar ที่แต่งมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นของ TRD แท้ๆนะครับ ซึ่งถ้าปกติจะไม่มีให้นะครับ ไฟตัดหมอกไฟ daytime มีมาให้ครบนะครับ สภาพรถคือสวยเดิมกริบเลยนะครับ รถนะครับบอกเลยว่าคันนี้มาตรฐานเกรด A นะครับ มาตรฐานเกรด A เลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันเดิมๆ สภาพสวยกริบนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นไฟฟ้านะครับ สีโทนเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยวเป็น LED ติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะครับ ฟิล์มรอบคันติดตั้งมาให้ครบเช่นกันครับ ฟิล์มกรองแสง บอกเลยว่าเกรดอย่างดีนะครับ เกรดอย่างดีติดมาให้แล้วนะครับ 3-4 พันติดให้ครบเรียบร้อยแม็กนะตรงนี้จะเป็นแม็ก TRD นะครับลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้ TRD บอกเลยนะครับ โลโก้นี้นะ มีแค่รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ที่เป็น TRD นะ หายากมากๆ รุ่นนี้ rare item เลยนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก แม็กขอบ17ยางขนาด 265 นะครับ ยางหนาๆแบบนี้ดอกใหม่ๆนะครับ บอกเลยว่า ใช้ยาวๆนะครับ สภาพยางเนี่ยหนาๆแบบนี้นะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ ซุ้มล้อปล่องล้อต่างๆ ได้สภาพเดิมเลยนะครับ เดิมๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ คุ้มแน่นอนนะคันนี้นะครับ แม็กแท้ๆของ TRD นะครับ สีสันผิวพรรณรอบคันนะครับ สภาพเดิมกริบไม่มีระบุระยิ้ม ไม่มีชนเลยนะครับ ไม่มีโดนชนนะครับ ตัวชุดแต่งเห็นไหมครับนี่ตัวชุดแต่งนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งอันนี้ของเดิมนะครับ แต่งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าฝนแบบนี้นะครับ เอากระบะไปใช้เถอะครับ ดีกว่านะครับ ดีกว่าผ่อนมอไซค์นะครับ เอากระบะไปใช้ไปขี่นะครับ รถสวยคุ้มนะครับ แบบนี้ ได้ทั้งบรรทุกก็ได้ พาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้นะครับ กระจกรอบคันเนี่ยเดิมแท้จากโตโยต้าเลยนะครับ ได้เดิมแท้เลยนะครับ Kevlar แต่งไม่ครบนะครับ ตัวนี้เพิ่มตัวกันสาดนะครับ ความสวยความหล่อติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับ หูจับประตูนะครับ ให้ดูนะ สวยมากนะครับ เป็นโครเมียมนะ เรียกว่าดีไซน์ได้ลงตัวได้สวยเลยนะครับ แล้วก็มี roll bar นะครับ หรือ sport bar นะ เป็น TRD เดิมแท้โรงงานนะครับ ซึ่งปกติไม่มีนะครับ ปกติจะไม่มีชุดแต่งแบบนี้ให้นะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆกับราคา 439,000 เท่านั้นนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีบริการรถสไลด์นะครับ ส่งได้ด้วยนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะ อยากได้รถคันนี้ทักมาได้เลยนะครับ มีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้าน มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษให้นะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ กระบะคันนี้นะครับ เป้ รีวิวมาเป็นร้อยเป็นพันคันแล้วนะครับ บอกเลยคันนี้คุ้มมากสวยมากนะ ดูดีมีออร่าสวยน่าใช้นะครับ ไฟท้ายใหม่ๆใสๆแบบนี้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะไฟเบรกไฟถอยนะครับ อยู่ครบเดิมสมบูรณ์นะครับ รถสภาพสวยกริบเลยนะครับ สภาพสวยเดิมกริบเลยนะครับ แล้วจะบอกว่านะครับ ดูด้านท้ายนะ ตัวนี้ไฟท้ายของสแตนเล่เนาะโครเมียมมีให้ครบนะครับกันชนท้ายก็หล่อๆเท่ๆนะครับ ได้เป็นตัว TRD นะครับ เป็นสีส้มคาดกับตัวสีดำนะครับ สวยลงตัวเลยนะครับ และดูโครงสร้างรถนะ นี่นะครับแม็กไลเนอร์สภาพเอี่ยมกริบเลยนะครับ สภาพเอี่ยมกริบเลย ไม่ได้มีรอยการใช้งาน แสดงว่าคันนี้นะครับ ใช้ถนอมมากๆนะครับ โครงสร้างกระบะท้ายก็เดิมแท้สวยๆเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับตัวกระบะก็เดิมแท้เลยนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้นะมีคันเดียวนะครับ มีคันเดียวนะครับ รีบจับรีบจองรีบทักโทรหาเป้เลยนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับยางอะไหล่ใหม่กริบน้ำยังไม่เคยลงพื้นเลยลูกหมากเดิมนะครับ โช้คก็เดิม ท่อก็เดิมนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ เป้ก็บอกเลยว่าเรื่องการดูแลรถนะครับ การดูแลถนอมรถ เป้แนะนำให้ได้หมดเลยนะครับ มองตรงนี้นะครับ สวยมากสภาพกริบเลยนะครับ แม็กนะ แม็กก็ใหม่ รถก็ใหม่ ไมล์ก็น้อย ออปชั่นก็เยอะนะครับ มาดูกันที่ด้านในบ้างนะ อย่าดูที่ด้านใน แต่ลืมนิดนึงนะครับ นี่ให้ดูเลขเฟรมชัสซีก่อนนะครับ นี่ชัดทุกตัวอักษรนะครับ ชัดทุกตัวอักษรเลยนะครับ ดูเลยนะนี่ เรียงไปเลยครับ นี่เลขเฟรมต้องมีแบบนี้ทุกตัวอักษรนะครับ ถ้าหาย ห้ามซื้อนะครับ ตรงนี้ห้ามซื้อเด็ดขาด ถ้าเลขนี้หายนะครับ เพราะมันตรงกับในเอกสารนะครับ ไม่งั้นโอนไม่ได้แน่นอนนะครับ เอกสารทุกอย่างมีครบนะครับ ตัวชัสซีนะครับ ไม่มีเว้าแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมแท้สวยๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันงานด้านในดีไซน์ได้สวยลงตัวนะครับปกตินะครับถ้าปี 17 จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นปี 17 แต่ว่าเป็น TRD นะครับ จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ งานเบาะหนังสีดำตะเข็บแดงนะครับ เบาะหนังดำตะเข็บแดงแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ สามก้านนะนี่ครับ ให้ดูนะ สวยจริงนะครับ ดีไซน์สวยนะครับพวงมาลัยก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ คนสูงตั้งแต่100ไม่ต้อง สูง 2 เมตรนั่งขับได้เลยนะครับ คนเตี้ยก็ขับได้คนสูง140 150ก็นั่งขับได้นะครับเพราะเบาะปรับได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เลยนะครับปรับเอนซ้ายเอนขวาได้หมดเลยนะครับ งานด้านในดีไซน์ได้สวยนะครับสภาพกริบเลยนะครับสภาพกริบนะครับกระจกก็ได้มาเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับ จอยสติ๊กมี central lock ก็มีนะครับขับเกิน20มันจะล็อกให้เองออโต้นะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับให้ดูเลขไมล์หนึ่งผมบอกเลยว่าว้าวแน่นอนเลขไมล์คันนี้ผมสู้ราคาเพราะอะไรครับ ไมล์มันน้อยนะครับไปสู้ราคานะครับไมล์ 80,000นะครับหลอกเลยเห็นแล้วตาลุกวาวรีบแย่งเข้ามาเลยนะครับ ยังไงก็ต้องเอาเพราะรถสภาพสวยมากนะครับไมล์ 80,000นะครับ ตอนไปซื้อนะครับนี่รถสภาพเดิมแบบนี้ผมเลยต้องรีบนะครับรีบจองเลยนะครับรีบจองรีบซื้อมาตัดสดมาเลยนะครับ โครงสร้างเดิมเบาะเดิมเบาะเป็นเบาะหนังนะสภาพรถคือใหม่กริปนะครับใหม่กริปเลยนะครับตามก้านตัวยูรับสายวางสายได้นะครับ FM AM มีให้นะครับ AM มีให้บลูทูธก็มีนะครับบลูทูธต่อได้ปกตินะครับ สภาพรถใหม่ๆกริบๆนะครับ แอร์ปรับได้4ระดับนะครับ ที่วางของมีให้หมดครับขี่ Eco Power เบรกมือ manual นะ ออปชั่นให้มาคุ้มมากๆนะครับโครงสร้างรถก็เดิมนะครับ ขอดูนิดนึงนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับได้มาเดิมๆนะครับไม่มีสนิมขึ้นนะครับ พยางพระรองเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ใช่ครับขออภัย แม่แรงเครื่องมือนะครับเดี๋ยวใส่ให้เพิ่มนะครับถ้าไม่มีนะ และดูโครงสร้างรถนะครับสภาพเดิมเลยเห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมนะครับ หัวนน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพสวยกริบเลยนะครับสวยกริบเลยนะครับ นี่ครับดูนะนี่เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆนะครับ เดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับรถเดิมสวยกริบกระบะน่าใช้นะครับคันนี้บอกเลยน่าใช้มากนะครับเป็นกระบะตัวยกสูง Prerunner นะครับตัวยกสูง150แรงม้านะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเป้ จะให้ดูนะครับตรงลูกเล่นตรงนี้นะมีช่องเก็บของให้นะครับช่องเก็บของคู่มือมีให้ครบนะครับ ช่องเก็บความเย็นตรงนี้ก็มีให้แล้วเอกสารรถอยู่นี่นะครับโอนได้ 100% นะครับ รถปี17นะครับนี่เห็นไหมเอกสารอยู่ครบทุกอย่างครับ ภาษีพรบอย่าเป้ต่อให้ฟรีนะครับต่อให้ฟรีน้ำมันแถมให้ฟรีเต็มถังเลยเห็นไหมจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแถมให้เต็มถังเลยนะครับคุ้มแน่นอนโปรดีนะครับรีบเลยนะครับ ก่อนที่รถจะไม่อยู่นะ ก่อนที่รถจะไม่อยู่นะครับรีบเลยนะครับใครจองก่อนได้ก่อนนะครับรีบตัดสินใจนะครับกระบะสวยๆแบบนี้นะครับตัว TRD ด้วยนะครับปกติเป็นพวกตัว E ธรรมดาแต่นี่คือตัว TRD นะครับหายากมากๆนะครับดังนั้นไม่ควรพลาดนะครับเป้วิศวกรฝ่ายขายคนนี้บอกเลยว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนนะเอารถไปใช้งานนะต้องให้กระบะสวยๆแบบนี้เอาไปใช้นะครับมันจะได้คุ้มกับราคาที่จ่าย 439,000 นะครับ อ่ะและเหตุผลที่ผมทำไมถึงซื้อมาให้ลูกค้าขายเอ้ยทำไมถึงซื้อเข้ามานะครับ เพราะอะไรครับมาดูนะ สภาพเครื่องใหม่กริปนะครับ สภาพเครื่องใหม่กริปเลยนะครับ เครื่องเดินเงียบปกติแล้วฟังเสียงเครื่องแล้วโอ้โหเสียงเครื่องแน่นมาก ก็เลยต้องรีบซื้อมานะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ เหตุผลที่ซื้อนะครับ มาดูนะ เอกสารอยู่นี่นะ แผ่นเพจอยู่นี่นะครับ มาดูเลยมาดูมาดูนะครับนี่ ดูแล้วตรงทุกอย่างนะครับ ปี 17 เดือนเมษาเดือนมีนานะครับเนี่ยเอกสารตรงทุกอย่างสภาพรถสวยเดิมเลยนะครับ สายไฟเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะครับหัวน็อตนะครับนี่เดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าต้องรีบจับรีบจองนะครับรีบจับรีบจองเลยนะครับ ดูนะหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ เดิมๆ ได้มาสวยเดิม ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ โครงสร้างเดิมกระบะนะครับ บอกเลยว่าซื้อนะครับที่ไหนก็ได้นะ แต่ถ้าซื้อกระบะสวยๆมาตรฐานเกรด A เหมือนป้ายแดงนะ บอกเลยซื้อกับเป้เท่านั้นนะครับ คุณได้กระบะสวยแน่นอนคันนี้ผมไปแย่งเข้ามานะครับ บอกเลยว่าหาโคตรยากนะครับ ที่เป็นเกียร์ออโต้และ TRD ด้วยนะครับแกะเดิมทั้งหมดนะครับ แก้มเดิมหัวน็อตเดิม ไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับนะครับ ระบบ ABS นะครับ ทุกอย่าง4ล้ออิสระก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับกรองแอร์กรองอากาศทุกอย่างคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าได้เดิมเลยเห็นไหมครับ สีเดิมนะครับ อันนี้สีเดิมโรงงานนะครับคานหน้าตัว R อยู่ครบเห็นไหมครับ ตัว R อยู่ครบ ตัว L อยู่ครบทุกอย่างนะครับ เลขครบหมดเลยนะองค์ประกอบของรถกระบะนะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้ตามมาตรฐานได้เกรด A นะครับ สวยซื้อได้นะครับ ก็พาเช็คพา QC ทั้งหมดแล้วนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ใครสนใจคันนี้นะครับทักมาหาโทรมาหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 นะครับทักมาโทรมานะครับ ไม่ต้องเกรงใจโทรมาปรึกษากันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆ 439,000 ปี 17 ไมล์84,000 โล เท่านั้นเองนะครับ ส่งได้ถึงหน้าบ้านน้ำมันเต็มถังจัดให้เลยนะครับ แถมให้ในเดือนนี้นะครับ บอกเลยว่ามาไวไปไวอย่าพลาดเด็ดขาด เห็นแล้วนะครับ รีบทักรีบโทรหาเป้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกัน วันนี้เป้ต้องขอบคุณ FC ท่านที่ดูมันจบนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ